ทางลัดสำหรับคนไม่เก่งเทคโนโลยีแต่อยากเริ่มต้นทำออนไลน์ วันนี้เอาทางลัดมาฝากนะคะ ถ้าใครที่อยากเริ่มต้นแต่ติดตรงที่ว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเทคโนโลยี ไม่รู้จะไปกดปุ่มไหน ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง สร้างเพจเขาบอกให้สร้างเพจ สร้างยังไง เริ่มต้นยังไง ไปกดตรงไหน และตั้งค่ายังไง ตั้งชื่อยังไง ทำภาพปกยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไลฟ์สดยังไง กดปุ่มไหน หรือว่าจะทำยังไงให้ไลฟ์สดพรีเมียม และตัดต่อวิดีโอยังไง ทำภาพยังไงนะคะ ส่วนใหญ่นะ หลายๆคนที่ก้อยเจอมาทุกคนเลยจะบอกว่าคือบางครั้งอะเรียนมาเยอะนะคะ เรียนคอร์สแพงๆมาเยอะมากเลย เรียนหาตัวตน เรียน เอ่อ เรียนทุกอย่างเลยว่า เออ ฉันจะทำเรื่องอะไร หรือว่าฉันเก่งเรื่องอะไร ถนัดเรื่องอะไร แต่สุดท้ายมาตกม้าตายตรงที่ว่าไม่รู้ว่าจะกดปุ่มไหนและทำยังไงนะคะ วันนี้ก็ก็เอาคอร์สนะคะ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ก้อยสร้างขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว ก็คือคอร์สออนไลน์ Makeover สองพันยี่สิบเอ็ด คอร์สนี้นะจะรวบรวมแม้กระทั่งเรื่องของการเริ่มต้น เปิดเพจยังไง ตั้งค่ายังไง ทำภาพปกยังไง ทำภาพทำร้านค้ายังไง และทำให้สร้างรายได้ได้ยังไงด้วยนะ เรื่องของการทำภาพทำคลิป และช่องทางการสร้างรายได้ การเก็บฐานลูกค้าต่างๆใน ไลน์ โอ เอ มีสอนหมดเลย แม้กระทั่งเรื่องของการทำ sales page นะคะ sales page ทำยังไงเนาะ คุ้มมากๆคอร์สนี้นะคะ การไลฟ์ยังไง ทำเอ่อภาพ ทำสีสันอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่อยากจะเริ่มต้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเทคโนโลยี เอาคอร์สนี้ไปนะคะ เป็นทางลัดเลย บอกว่าเลยว่าทางลัดคุณไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหาว่าไปเรียนเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ที เรียนคอร์สนี้คอร์สเดียวจบนะคะ เรียนคอร์สนี้คอร์สเดียวจบ แต่ถ้ายังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่รู้เรื่องอีกนะคะ ก้อยก็มี private นะ private coaching ก็คือว่าเป็นวิดีโอคอลหรือว่าจะเจอตัวก็ได้นะ แล้วแต่เลยนะคะ ใครที่ยังรู้สึกว่าถนัดเจอตัว แต่ทางที่ดีนะคะ ถ้าลองลองเรียนเป็นวิดีโอก่อน เรียนในคอร์สนี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบสไตล์การสอนหรือว่าคุยกันรู้เรื่อง ก็สามารถจะทักมาพูดคุยสอบถามได้ และในคอร์สนี้นะ ยังมี support ให้เป็นกลุ่ม ไลน์ นะคะ สามารถถามในกลุ่ม ไลน์ ได้นะ บางคนกลัวไม่กล้าถามในกลุ่ม Facebook นะคะ ส่วนใหญ่เรียนแล้วก็ไม่กล้าถามใช่ไหม ก็ทักมาถามกันได้นะคะ จริงๆถามในกลุ่มอ่ะดีนะ เพราะว่าจะได้เป็นประโยชน์กับคนอื่น บางคนอยากรู้แต่ไม่กล้าถามนะคะ หลายๆคนก็มาถามหลังไมค์กันเยอะมากนะ ก็ก็ตอบให้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเอออยากมีพี่เลี้ยงนะคะ ลองมาเรียนคอร์สนี้ดูก่อนนะ ก็จะตอบปัญหาให้ทุกคนนะคะ แต่ถ้าอยากแบบว่า concentrate เลย หรือว่าแบบเจาะจงเฉพาะชั้นคนเดียวนะ ก็สามารถลงเรียนเป็น private coaching video coaching ออนไลน์ได้ ก็สามารถควบคุมทางไกลจากคอมพิวเตอร์ของทาง คนเรียนได้เลยนะคะ ผ่าน TeamViewer นะคะ ก็คือควบคุมจอเลย หรือว่าใครที่โทรศัพท์อย่างเดียวก็สามารถวิดีโอคอลคุยกันได้นะ ในคอร์สนี้สามารถสร้างรายได้ได้จริงจากโทรศัพท์เครื่องเดียว และตัวเราคนเดียวนะ แม้ไม่เก่งเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ทักเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอด KOI PARISA ได้เลยนะคะ เป็นราคาพิเศษสำหรับคนที่แอดไลน์เท่านั้นด้วย โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ